เมื่อวานได้อ่านข่าวของผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้ฟังคำพูดของนายกรัฐมนตรีแต่บอกว่าก็ถ้ามีอะไรก็ให้ฝากท่านไปได้นะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนฝากถามไทม์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาถ้าเราดูหยาบๆก็จะเห็นว่าแย่ที่สุดในโลกวันนี้อันดับ3นะครับ178 AQI อันดับ1ตอนนี้ปากีสถานเราอยู่อันดับ3ก็แสดงว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็เลยอยากจะฝากถามนายกว่าไทม์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่น โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับอาทิตย์นี้ คิดว่าต้องแก้อะไรนะครับเดือนหน้าเดือนเมษายนนี้คือจะเป็นเดือนที่มันพีคที่สุดถ้าเราดูสถิติจะแก้ยังไงปีหน้า จะแก้ยังไงถ้าเกิดนายกมีไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ย ฝ่ายค้านอย่างพวกผมถึงจะฝากได้เพราะท่านไม่มีไทม์ไลน์ให้ผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะฝากท่านยังไงเพราะผมไม่รู้ว่าท่านคิดยังไงรวมถึงข้าราชการที่อยากจะมีส่วนร่วมรวมถึงภาคประชาสังคมที่อยากจะมีส่วนร่วมรวมถึงภาคประชาชนชาวบ้านที่อยากจะมีส่วนร่วมพอเขา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยเขาบอกสิ่งที่ฉันเรียนรู้มาในอดีตวิธีแก้ไขก็คือ เอาไฟชนไฟขอเผาไว้ก่อนนะครับโดยที่มันไม่มีการบูรณาการกันก็ทุกคนก็ขยับไม่ถูกแต่ถ้าเกิดผู้นำบอกมาว่าเรามีไทม์ไลน์ให้แล้วบอกมาว่าเรามีไทม์ไลน์ให้แล้ว ฝากตุ๊กตาไว้ให้ท่านลองฟังว่าถ้าเป็นผมผมจะคิดยังไงตอนนี้เนี่ยมันสายเกินป้องกัน ก็ต้องดูแล้วว่าไอ้สิ่งสำคัญที่มันอยู่ในภาวะฉุกเฉินนี้เช่นหน้ากาก N95 เช่นเครื่องฟอกอากาศที่ราคาถูกที่ชาวบ้านเข้าถึงได้โดยที่ไม่ได้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับอาชีวะในประเทศไทยมีความสามารถในการประกอบไอ้เครื่องฟอกอากาศด้วยของตัวเองเท่าที่ได้ยินมาปีที่แล้วโรงเรียนเด็กเล็กกับโรงพยาบาลสถานอนามัยต้องการว่าถ้าเกิดออกมาข้างนอกแบบนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยขอให้เข้าไปแล้วมีเครื่องกรองอากาศที่จะทำให้ดูได้อันนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ทำได้เลยอาทิตย์นี้ก็คือสามารถทำได้เลยสามารถเพิ่ม สัมภาระกำลังของคนที่มาช่วยในการดับไฟป่าอย่างที่ผมไปมาเมื่อวานนะครับจัดทีมใหม่ใช่ไหมอันนี้ของอาทิตย์นี้ของเดือนหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่าเมษาเนี่ยรุนแรงที่สุดอยู่แล้วในทุกปีตอนปีที่แล้วเราหาเสียงกันก็น่าจะจำได้ สิ่งที่ทำได้เลยเนี่ยคุณไปดูข้อมูลของจิสด้ากับนลิต แล้วก็ของกรมอุตุก็ได้อะ แล้วย้อนหลัง5ปี ของช่วงเวลานั้นเอาแผนที่ดาวเทียมมาทับซ้อนกัน5ปี คุณจะรู้เลยว่าปีนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไหม้อยู่ที่ไหนบ้าง สามารถที่จะลุกก่อน แล้วก็สามารถที่จะสร้างธนาคารน้ำหรือสถานีน้ำให้เหยี่ยวไฟเข้าไปพร้อมที่จะช่วยให้มูลนิธิกระจกเงาเข้าไปพร้อมที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นเดือนหน้าแทนที่มันจะหนักเนี่ย มันก็อาจจะทุเลากว่า5ปีที่มันย้อนหลังมาเพราะสถิติมันบอกเราว่ามันไหม้ซ้ำซากอ่ะใช่ไหมครับแล้วพอถึงปีหน้าก็ยังมีโอกาสที่ยังจะแก้ไขในระยะที่มันยาวมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดมันฉุกเฉินแบบนี้ก็เราก็เข้าใจข้อจำกัดทางกฎหมายเราก็เข้าใจข้อจำกัดทางงบประมาณเราก็เข้าใจว่างบกลางเป็นยังไงเราก็เข้าใจว่าทำไมผู้ว่าไม่ประกาศเหตุฉุกเฉิน ตรงนี้เนี่ยก็ฝากนายกลองดูว่าทำไมนายกทำไมผู้ว่าทั้ง 10 จังหวัดทั้งที่มันรุนแรงระดับโลกอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดประกาศเขตฉุกเฉินมันเป็น KPI ของผู้ว่าหรือเปล่า ที่บอกว่าพอประกาศเขตฉุกเฉินแล้วผู้ว่ารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะใช้หรือเปล่าแต่ตรงนี้ก็ขอจบตรงนี้ด้วยว่าข้าราชการที่นี่รวมถึงสิ่งที่คนเล่าให้ฟังว่าทั้งผู้ว่าราชการที่อยู่แถวนี้ก็ทำงานถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเพื่อที่จะช่วยกันทำให้ดับไฟป่าให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันเกาไม่ถูกที่คันแล้วไงคือมันไหม้สัก 100% เราช่วยได้แค่วันละ 3-4% เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาฝุ่นดีขึ้นแต่อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้ก็คงไล่เอาว่าที่นี่ทำอะไรเดือนหน้าทำอะไรปีหน้าทำอะไรเนี่ยรับรองว่ามันจะผ่อนหนักเป็นเบาว่าเพราะว่าปัญหาถ้าจะพูดกับนายกตรงๆเลยมันเป็น logistic problem ครับมันไม่ได้เป็น technical problem เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องการ logistic ลำเลียงน้ำลำเลียงคนเข้าไปดับไฟป่าให้มันถึงจุดได้เร็วกว่านะถ้าภาษาท่านก็คงจะบอกว่ามันคือการที่เราเข้าใจ pattern ของไฟ แล้วมี economies of speed ก็คือไปให้ถึงก่อนที่ไฟมันจะลามกับ economies of scale คือการขยายทีมในการแก้ไขปัญหาให้มันครบทุกจุดในเวลาที่มันพร้อมๆกัน coordinate ยังไงได้เนี่ยปัญหาเรื่องนี้แก้ได้และเมื่อเราแก้ปัญหานี้ได้จะกลายเป็นเศรษฐกิจในการบริหารไฟป่าที่เอาไปทำต่อในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่มีปัญหาอย่างนี้ได้เราจะกลายเป็นมหาอำนาจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเรื่องนี้ได้ต้องใช้ดาวเทียมแบบไหนต้องใช้ข้อมูลจาก NARIT แบบไหนต้องใช้โดรนแบบไหนอะไรทั้งหลายเนี่ยเราสามารถเป็นเอาเทคโนโลยีมารวมกันแล้วก็กลายเป็นบริการเหมือนอย่างที่หลายๆประเทศเวลาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ก็เอามาขายประเทศไทยใช่ไหมครับก็คล้ายๆกันแหละครับก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ในภาพยาวใน5 ปีเป็นต้น
มาจากรองโฆษกรัฐบาลที่บอกว่าจะเป็นการมารบกวนคนหน้างานหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็เตือนออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับหรือมีคำพูดว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำอะไรเงี้ยเราจะ
อ๋อครับก็ผมก็คงต้องอธิบายให้ฟังว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็อย่างที่บอกว่าผมในหน้าที่ของสสก็คือผู้แทนราษฎรตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผ่านกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเวลาผมเองอดีตประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนแรกของอนาคตใหม่นะ ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ อุทยานป่าไม้เข้ามาหาผมแล้วก็อธิบายสถานการณ์ให้ฟังนะเวลาเป็นกรรมาธิการงบครั้งหนึ่งเวลาเข้ามาอธิบายเรื่องงบไฟป่าขอเพิ่มผมก็เข้าใจแต่พอมันฟังกับเวลาที่มือมันร้อนๆตอนที่สะเก็ดมันมาโดนแขนเสื้อเราแล้วก็อุปกรณ์ที่มันแบบว่าต้องไปเอาอุปกรณ์ดัดแปลงว่ามันเป็นยาฆ่าแมลงนั่นนะแต่อันนั้นอ่ะมันกลายเป็นน้ำอยู่ข้างในคนก็จะเข้าใจผิดว่าผมมาฆ่าแมลงอะไรไม่ใช่แต่ว่ามันต้องใช้สเปรย์นะเพราะมันต้องประหยัดน้ำมากขึ้นไอ้อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฟังอธิบดีเป็น10 ครั้งก็ไม่เข้าใจ มันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมาเห็นหน้างานด้วยตัวเองด้วยแล้วก็รบกวนเขาให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุดจนกระทั่งเอาเข้าใจคราวหน้าเนี่ยเวลาเหยี่ยวไฟมาขอเพิ่ม รายเดือนเงินเดือนใช่ไหมครับหรือว่ามาขอให้มีประกันชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็จะใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นก็สั้นๆตอบทางทีมโฆษกรัฐบาลว่าก็คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วก็ใจเขามาใส่ใจเรานั่นคือสาเหตุที่ผมต้องอาจจะเกะกะเล็กน้อยในระยะเวลา 5-6 ชั่วโมงก็ต้องขออภัยทีมงานที่ถ้ายังไม่สามารถที่จะช่วยงานได้อย่างเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าเวลาที่ท่าน สอนผมแน่นอน
พี่ทิมคะ คุณทักษิณเขาก็บอกว่า
เป็นทางออกให้ประเทศตอนนี้
ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะต้องทำตอนนี้เนี่ยมันต้องลงรายละเอียดนะครับแล้วก็ไล่ในแต่ละเรื่องที่มันเปราะบางที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องปัญหาของ government spending เป็นสิ่งที่สำคัญก็รีบผ่านงบแล้วก็เลือกในการล้างท่อที่มันทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตต่อใช่ไหมครับเรื่องภาคการผลิตมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง SME มีปัญหาเยอะก็ต้องหามาตรการที่ลดต้นทุนให้กับ SME ค่าไฟให้กับ SME ค่าวัตถุดิบให้กับ SME นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ SME สามารถเข้าถึงเวทีโลกได้ใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆถึงแม้ว่าราคามันจะสูงขึ้นแต่ก็ต้องเข้าไปดูว่ามันมีสต็อกมีผลผลิตพอไหมบางเรื่องเนี่ยพอราคามันลงขึ้นมาเพราะว่ามันมีการแอบนำเข้าอย่างเช่นตอนนี้ที่มีเรื่องขึ้นมาก็อย่างปลากระพงเอาเข้ามาจากมาเลเซียอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ราคาสินค้าเกษตรมันหวั่นไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี หลายหลายมาตรการในการเข้าไปแก้ไข แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องมี road map ให้เห็นว่าเฮ้ยจะทำอะไรเมื่อไหร่คนที่จะเข้าไปช่วยหรือคนที่จะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมันจะได้ตรวจสอบได้แต่คราวนี้ถ้ามันไม่มีอะไรนอกจาก Digital Wallet มันก็เถียงกันไอ้เรื่องแบบนี้ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นภาพใหญ่แล้วก็คือเป็นการโต้กันไปโต้กันมามันไม่สามารถที่จะแนะนำอะไรได้มากไปกว่าที่ทำแต่ถ้าเกิดมันมีแผนงานที่ชัดเจนก็น่าจะทำงานได้
ขอบคุณมากครับ
ตกไฟพอดีเลยครับ